ส่วนที่ราชบูรณะกรุงเทพมหานครค่ะมีคุณพ่อมาร้องเรียนนะโดยบอกว่าลูกเนี่ยถูกแทงตายตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานี่ผ่านมา2 เดือนกว่าแล้วนะคะยังเห็นคนก่อเหตุเนี่ยลอยหน้าลอยตาอยู่เลยเพราะเขาได้รับการประกันตัวอันนี้ติดใจการทำงานของตำรวจด้วยนะรวมไปถึงลูกตายในครั้งนี้เนี่ยคือขาเสาหลักของบ้านไม่พอฝั่งคนก่อเหตุก็ไม่เคยมาเยียวยาไม่เคยมาอะไรด้วยสาเหตุที่ลูกโดนแทงตายเพราะไม่ให้อีกฝ่ายเข้าห้องน้ำ ในช่วงสงกรานต์นะคะ
ครับ
เหตุการณ์ตั้งแต่ตอนนั้นและคนที่ตายเนี่ยชื่อนายณรงค์ฤทธิ์หรือนายปออายุ 19 ปีนะคะ เมื่อวานนี้ทางเพื่อนของเขาแล้วก็ทางคุณพ่อเนี่ยก็รวมตัวกันเข้ามาร้องขอความเป็นธรรมและขอคุ้มครองพยานนะคะที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยบอกว่า 16 เมษายนช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยมาหาเพื่อนซึ่งมีบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกับจุดที่เกิดเหตุในวันสงกรานต์แล้วก็เดินมาที่ห้องพักเพื่อนของผู้เสียชีวิตมาขอเข้าห้องน้ำแต่ว่าเขาปฏิเสธไม่ให้เข้าและอีกฝั่งหนึ่งไม่พอใจกลับไปที่บ้านกลับมาอีกทีหนึ่งพร้อมกับพรรคพวกแล้วเอาอาวุธเนี่ยแทงเข้าที่หน้าอกซ้ายของนายปอ จนกระทั่งเสียชีวิตเลยนะคะพยายามส่งโรงพยาบาลแล้วแต่ช่วยเอาไว้ไม่ทันเหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยราชบูรณะ 18 แขวงบางปะกอกเขตราชบูรณะที่กรุงเทพซึ่งคุณพ่อบอกว่าลูกชายเนี่ยอายุ 19เนี่ยเป็นเสาหลักของบ้านเลยนะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเป็นคนตั้งใจทำงานหาเงินส่งให้กับที่บ้านวันเกิดเหตุเนี่ยลูกชายขอออกไปเล่นน้ำกับกลุ่มเพื่อนซึ่งนานๆจะไปสักทีหนึ่งก็ไม่คิดว่าจะออกไปเป็นครั้งสุดท้ายนะคะเพราะว่าลูกก็เสียชีวิตติดใจการทำงานของตำรวจด้วยเพราะว่ากลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยคือยังลอยนวลใช้ชีวิตตามปกติเลยคุณพ่อบอกจะยังไม่เผาศพลูกชายจนกว่าเรื่องนี้จะได้รับความเป็นธรรมนะคะ ฟังเสียงคุณพ่อของผู้ตายค่ะ
ผมก็โทรไปแล้วครับเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะสอบปากคำพยาน3 คน พยานฝ่ายนู้นอีก3 คนครับ ผมก็อยากขอร้องความเป็นธรรมให้ลูกชายผม โทรมาบอกผม ผมก็ไปเลยบ้านยังไม่ได้คุยอะไรกับลูก ผมก็เลยอยากต้องการขอความเป็นธรรมจากผู้สื่อข่าวช่วยลูกชายผมด้วย
ซึ่งเพื่อนของผู้ตายเนี่ยนะคะอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะก็บอกว่าปกติไม่ค่อยได้รวมตัวกันหรอกแต่วันนั้นเป็นวันสงกรานต์นะก็เลยรวมตัวกันที่บ้านหลังที่เกิดเหตุซึ่งเป็นของเพื่อนอีกทีหนึ่งเพิ่งไปเช่าก่อนหน้าก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับฝั่งคู่กรณีเพราะอายุต่างกันเยอะนะคะฝั่งคู่กรณีนี่อายุแบบ34
ครับ
32อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
เข้าใจว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุน่าจะคิดว่าพวกตนเนี่ยเป็นเด็กช่างต่างสถาบันไอ้ที่มาขอเข้าห้องน้ำก็คือจะเข้ามาดูในบ้านว่ามีเสื้อช็อปหรือเปล่าพอปฏิเสธไม่ให้เข้าห้องน้ำเนี่ยค่ะก็เลยไม่พอใจก่อเหตุแบบนี้ ฟังเสียงเพื่อนผู้ตายเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ
เขาเป็นเพื่อนบ้านเนี่ยแหละครับแต่พวกผมทำงานพวกผมไม่สุงสิงกับใครครับคือทำงานกลับบ้านมาแล้วก็นอนครับแต่คือว่าเป็นเพื่อนบ้านกันแต่คือไม่รู้จักกันไม่เคยคุยกันมาก่อนนะครับ อยู่ดีๆอยู่ดีๆเขาก็เข้ามาถามว่า กูปวดเยี่ยวกูขอเยี่ยวได้ไหมทั้งที่พวกผมก็ไม่รู้จักพวกผมก็เลยบอกว่ามันเยี่ยวไม่ได้ครับบ้านส่วนตัวครับบอกว่าถ้าพี่อยากเยี่ยวก็เยี่ยวข้างกำแพงครับเพราะมันเป็นซอยตันครับ อยู่สักพักหนึ่งเหมือนเขาไม่พอใจครับ เขาก็ทิ้งเมียเขาไว้แล้วเขาก็เข้าไปกับน้องชายเขาสองคนแล้วก็ไปเอาผู้ชายในบ้านอีกคนหนึ่งมาพร้อมอาวุธมีดหมดเลยครับแล้วก็ไล่แทงพวกผมนะครับโดยที่ผมก็ไม่ทราบว่าเรื่องเกิดจากอะไรอยู่ดีๆเขาก็มากระซวกแทงเพื่อนผมแล้วก็แทงเข้าเพื่อนผมเลยครับเขาเป็นเพื่อนบ้านเนี่ยแหละครับแต่พวกผมทำงาน
เนี่ยชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยบอกว่าเด็กกลุ่มนี้นะกลุ่มเดียวกับผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เป็นเด็กดีนะมีสัมมาคารวะทำงานทำการเชื่อฟังผู้ใหญ่นะรวมตัวกันทีก็ไม่ได้เดือดร้อนรำคาญอะไรนะคะ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยฝั่งคนก่อเหตุเนี่ยคล้ายกับเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่นะเป็นเจ้าของห้องเช่าอยู่หลายห้อง ทีมข่าวก็ตรวจสอบไปที่สน.ราชบูรณะก็ได้ข้อมูลมาบอกว่าตอนนี้ตำรวจเนี่ยจับตัวคนก่อเหตุได้3คนนะคะคือนายอดิศักดิ์อายุ34ปีเป็นคนแทงนายอรรถสิทธิ์อายุ32ปีเป็นเจ้าของบ้านนายรัฐนันท์อายุ22ปีเป็นน้องชายเจ้าของบ้านโดนข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นแต่ว่าได้รับการประกันตัวออกไปแล้วนะคะแล้วก็ไม่เคยติดต่อมาขอเยียวยาฝั่งผู้เสียชีวิตเลยด้วยเดี๋ยวตอนนี้ฝั่งผู้เสียชีวิตเนี่ยทางคุณพ่อทางเพื่อนเนี่ยเขาจะร้องขอความเป็นธรรมไปที่ศูนย์ดำรงธรรมก็จะรวบรวมสำนวนส่งฟ้องอัยการวันที่5กรกฎาคมนี้ค่ะ
ครับ นี่นะครับ